นี่แหละที่ที่เราจะมาถ่ายผีกัน
น่ากลัวไม่อยากมาเลย
น่าจะสนุกนะ
ไหนใครเอากล้องมาบ้าง
หนูค่ะ
ผมครับ ผมไม่ได้เอามา
แล้วจะพูดทำไมล่ะเนี่ย ฉันถามคนที่เอามา โอ้โห งั้นครูขอยืมกล้องหน่อยสักคนหนึ่ง
นี่ค่ะคุณครู
ขอบคุณมาก มาจะเริ่มถ่ายจากจุดไหนก่อนดี
คุณครูครับ
มีอะไร
ถ่ายจากจุดนี้ก่อนเลยครับ
จุดไหน
ตรงนี้ครับบ่อน้ำตรงนี้
โอเค งั้นเธอหลบไปเดี๋ยวครูจะถ่ายแล้ว
ครับพวกเราหลบก่อน
ครูจะถ่ายแล้ว 3 2 ภาพออกมาแล้ว นี่ไงล่ะภาพ
อ้าวแล้วไหนผีที่คุณครูบอกล่ะ
ใช่ใช่ไม่เห็นมีเลย คุณครูหลอกพวกเราเปล่าเนี่ย ใช่ใช่
งั้นลองถ่ายมาอีกทีไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นลองถ่ายใหม่อีกที
แชะ
อ่ะ นี่ภาพใหม่
มันก็ไม่มีผีอ่ะ คุณครูหลอกพวกเราแบบเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ละภาพคุณครูถ่ายถูกจุดหรือเปล่าเนี่ย หรือคุณครูพาเรามาผิดที่
ใช่ใช่
มันมีจริงๆนะ
คุณครูอย่ามาหลอกพวกเราเลย
ใช่ใช่
ใช่เลย
ก็นี่ไงผีแห่ตกใจไหม ตกใจหรือเปล่า
พวกเราวะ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 วิ่งไป่
วิ ง ไม่น่าเลยเรา นักเรียนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นนักเรียนทั้งหมดก็อยู่ในความมืดโปรดติดตามตอนต่อไป